เสน่ห์ยาแฝด เรื่องเล่าเขย่าขวัญ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่สาวผมเองครับ เธอชื่อฟ้า พี่ฟ้าเป็นผู้หญิงที่ไม่สวย และดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีเสน่ห์เอาเสียเลย ตั้งแต่เป็นพี่น้องกันมา ผมก็ไม่เคยเห็นพี่ฟ้ามีแฟนเลยสักคน จนพี่ฟ้าไปทำงานอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ก็มีข่าวมาว่าพี่ฟ้าท้อง ข่าวนี้ก็ไม่ได้มาจากใคร มาจากแม่ผมเอง พอผมถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ไม่ได้ความ เพราะแม่ก็รู้อยู่แค่นั้นเช่นเดียวกัน หลังจากทราบข่าวได้ไม่นาน พี่ฟ้าก็กลับมาอยู่ที่บ้านครับ ผมเองก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ดูท่าทางพี่ฟ้าจะไม่มีความสุขเอาเสียเลย สิ่งที่ยังค้างคาในใจผมก็คือ พ่อของหลานผมคือใคร เวลาผ่านไปสัก10 วัน หลังจากที่พี่ฟ้ากลับมาอยู่ที่บ้าน ก็มีผู้ชายหน้าตาดี อายุน่าจะประมาณ30 กว่าๆมาหาที่บ้าน แล้วก็ตกลงอยู่ด้วยกันอย่างง่ายดายเลย ผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร รู้แค่ว่าผู้ชายคนนี้จะกลับมาบ้านทุกคืนวันศุกร์ แล้วเช้าวันจันทร์เขาก็จะกลับไปทำงาน ตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่ในบ้าน ผมก็มักจะเจออะไรแปลกๆ บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเอาเล็บขูดบานเกล็ดของหน้าต่าง บางทีก็มีเสียงเปิดปิดก๊อกน้ำเอง จนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมได้เห็นกับตาตัวเอง ตอนนั้นพี่เขยของผมนั่งกินข้าวอยู่ในครัว หัวเราะไปมาเสียงดัง ผมก็เลยเดินเข้าไปดูครับ แต่กลับกลายเป็นว่า พี่เขยผมนั่งอยู่กับใครก็ไม่รู้ ตัวดำ ผมยาว ไม่ใส่เสื้อผ้า เห็นแบบนั้น ผมถึงกับอุทานออกมาเสียงดังเลยว่า เฮ้ย ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างพี่เขยผมก็หันมา ผมลองขยี้ตามองอีกที อ้าว นั่นมันพี่ฟ้านี่ พี่สาวผมนั่นเองครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นมันไม่ใช่แบบนี้ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ ทุกคนก็พอรู้แล้วใช่ไหมครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของผมคือ พี่ฟ้าไปทำเสน่ห์ใส่แฟนคนอื่นเขา เรื่องราวทั้งหมดมาทราบอีกทีในภายหลังว่า พี่ฟ้าตัดสินใจทำเสน่ห์ใส่ผู้ชายคนนี้ เพราะเขาไม่ยอมรับผิดชอบที่ทำเธอท้อง แถมยังบอกอีกว่า ก่อนหน้านี้พี่สาวผมไปมีอะไรกับคนอื่นมาหรือเปล่า จะมาบอกว่าเขาเป็นพ่อของเด็กในท้องได้อย่างไร แต่พี่ฟ้าบอกว่า เธอรู้ดีว่าใครคือพ่อเด็ก เธอถึงตัดสินใจทำคุณไสยใส่เขา และสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำเสน่ห์มันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่สาวผมนั้น ผมรู้เห็นทุกอย่าง เพราะมันเกิดขึ้นในบ้าน คืนนั้น พี่สาวกับพี่เขยผมก็นอนด้วยกันตามปกติ พี่สาวผมบอกว่า ได้ยินเสียงเหมือนคนมีอะไรกันอยู่ข้างๆเตียง พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าแฟนตัวเองกำลังมีอะไรกับผู้หญิงตัวดำผมยาว ร่างของผู้หญิงคนนั้นอยู่บนตัวของพี่เขย แล้วร่างนั้นก็ยื่นมือมาปิดปากพี่ฟ้าไว้ เลยทำให้เธอไม่สามารถขยับและพูดอะไรได้ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น พอรุ่งเช้า พี่เขยผมไปทำงาน พี่ฟ้าจึงมาเล่าให้ผมฟังและสารภาพผิดทุกอย่าง มาปรึกษาผมว่าจะทำยังไงดี ด้วยความที่ผมเองก็ไม่รู้แล้วก็กลัวด้วย ผมเลยถามเธอว่าทำเสน่ห์เขาให้เขาทำอะไรบ้าง หรือหมอทำคุณไสยให้อะไรมาด้วยหรือเปล่า พี่สาวก็บอกว่า มีดินที่ปั้นเป็นคนสองคนประกบติดกัน พันด้วยสายสิญจน์ห่อด้วยผ้าสีแดง เธอฝังหุ่นนั้นไว้หลังบ้าน ซึ่งหลังบ้านผมมีสนามหญ้าเล็กๆ เอาไว้ปลูกต้นไม้ เราทั้งสองจึงตัดสินใจว่าจะไปขุดมันขึ้นมาแล้วเอาไปทำลาย โดยการเอาไปวัดแล้วให้หลวงพ่อสวดและเผาหุ่นดินนั้นทิ้งซะ ผมคิดเอาเองว่าเรื่องมันคงจะจบ เพราะเราก็ทำพิธีตามที่หลวงพ่อแนะนำ และกลับกลายเป็นว่าพี่เขยผมโดนรถชนเสียชีวิตคาที่ในวันเดียวกันนั่นเอง พี่ฟ้าร้องไห้เหมือนคนเสียสติ แหกปากลั่นบ้านหลังจากที่รู้ข่าวของแฟนตัวเอง และในคืนนั้น ผมก็ไปนอนเป็นเพื่อนเธอ ด้วยความที่เหนื่อยล้าจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ผมจึงเผลอหลับไปก่อน แต่ก็ต้องมาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงร้องว่า ช่วยด้วย ช่วยพี่ด้วย พอผมลืมตาตื่นขึ้นมา ผมตกใจมาก เพราะสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าคือ พี่สาวผมนั่งทุบท้องตัวเอง เลือดไหลเต็มไปหมด พอผมจะลุกขึ้นไปช่วย ผมก็ลุกไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ และสิ่งที่ทำให้ผมช็อกหนักไปกว่านั้น พอผมมองไปที่กระจกสะท้อน ผมเห็นผู้หญิงตัวดำคนนั้นนั่งนิ่งอยู่ข้างหลังผม เหมือนผมนอนพิงเธอ แล้วร่างนั้นก็เอามือปิดปากผมไว้ พี่สาวผมยังคงนั่งทุบท้องตัวเองไปเรื่อยๆ น้ำตานองหน้า เหมือนเธอไม่ได้อยากทำ แต่มีบางอย่างสั่งให้เธอทำ จนในที่สุด พี่สาวผมก็ต้องเสียลูกในท้องไป แม่ผมกลับมาจากนครสวรรค์พอดี แม่ไปอยู่กับญาติที่นั่น เพราะรับไม่ได้ตั้งแต่พี่เขยเข้ามา แต่พอทราบเรื่องทั้งหมด แกก็รีบกลับมา ปัจจุบันนี้คนที่น่าสงสารที่สุดคือพี่สาวของผม เพราะหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น เธอกลายเป็นคนที่เสียสติไม่สมประกอบ และในทุกๆคืนวันโกน เธอจะร้องไห้แล้วก็บอกว่า แม่ มันจะเอาลูกหนูไป อีผีตัวนั้นมันจะฆ่าลูกหนู และคนที่น่าสงสารอีกคนก็ไม่ใช่ใคร ก็คือแม่ของผมเอง เพราะไม่เป็นอันทำอะไรต้องคอยเฝ้าดูแลพี่สาว ส่วนผมเหรอครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นหัวหน้าครอบครัว คอยหาเงินส่งให้แม่ใช้ และเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับพี่สาวของผม ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเชื่อมาก่อน ว่าผีจะมีจริง จนกระทั่งได้เจอเข้ากับตัวเองในครั้งนั้น ขอบคุณที่มาของเรื่อง เรื่องหลอนสยองขวัญ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราด้วยนะครับ และถ้ามีคอมเมนต์อะไร ก็สามารถพิมพ์โต้ตอบกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ